ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พามาที่ตลาดไก่คู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมอดอกไม้สวยๆกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทางด้านนี้ก่อนนะครับมาครับไปครับ ครับ เรามาดูร้านแรกเลยนะครับ ด้านหน้าเลยทางเข้านะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้ก็จะมีต้นสนไล่ยุงนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับสนไล่ยุง แล้วก็มีดอกเข็มด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงดอกสี ม่วงๆก่อน วันนี้มีก็มีสนนะครับ ดอกสีม่วงๆก็สวยนะ อ่าครับ แล้วก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับด้านบนนะครับ นี่ครับไม้ดอกไม้ประดับด้านบน แล้วก็ตรงด้านล่างก็มีนะครับ นี่ครับ ดอกไม้สวยๆนะครับ จะให้ดูด้านบนด้วยนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็สวยนะครับต้นนี้ครับนี่ จะให้ดูนะครับ อ๋อยังสวยเลย เดี๋ยวเราพาไปดูตรง ด้านหน้าหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ ครับผม นะครับอันนี้ก็จะมีอ่า อันนี้ดอกหัวใจนะครับอันนี้ดอกเดซี่นะครับ ดอกเดซี่สวยๆเลย นี่ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นดอกกระเจียวนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับ ดอกสวยจัง แล้วทำไมมันมีสี นี่ครับสีม่วงๆอยู่ด้วยเนี่ย สีม่วงๆแล้วก็ออกมาเป็นสีชมพูนะครับ สวยมาก อันนี้สวยนะครับโอ้ เดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นนิดนึงนะครับ ตรงนู้นเห็นเป็นต้นบอน ต้นบอน ต้นบอนต้นใหญ่มากเดี๋ยวขอไปดูหน่อย โอ้โห นี่ครับ ต้นบอนสี ต้นใหญ่ๆเลย ใบใหญ่ด้วย ยังสวยนะครับเดี๋ยวเราไปเดิน ดูเอ่อตรงโน้นนิดนึงนะครับ นี่ครับอ๋ออันนี้ก็จะเป็น ปาล์มไผ่แคะก็มีนะครับต้นละหกสิบบาทนะครับ ออมเงินแคะก็สิบบาทอันนี้หกสิบบาทนะครับไผ่ อ่าตรงตะกร้านี้ก็ต้นละสิบบาทนะครับ เปปเปอร์ด่างเปปเปอร์ด่างก็ สิบบาทเหมือนกันนะครับกระถาง เอ่อตรงที่อยู่ในกระบะครับ เอาต้นละสิบบาททั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น อัญมณีขาวก็สิบบาทนะครับ นะครับอันนี้ก็สิบบาทนะครับนี่ อ๋อเดี๋ยวขอไปดู โป๊ยเซียนแคะก่อน อันนี้ก็สิบบาทนะครับนี่ ของโป๊ยเซียนแคะก็ สิบบาทเหมือนกันนะครับนี่ อืม ต้นเล็กๆจิ๋วๆสิบบาทอ๋อมันมี นี่หลายราคาเดี๋ยวนะ อันนี้มีบอเห็นบอนไซจิ๋วด้วยนะครับบอน บอนไซจิ๋วมะสังเนี่ยก็คือต้นละหกสิบบาทนะครับ ให้ดูยังไงเนาะ อ่านี่ ต้นละหกสิบบาทนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สิบบาทนะ อ๋อนี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ฝั่งนี้มันสิบห้าบาทนะครับเนี่ย ฝั่งนี้สิบห้าบาทอันนี้กุหลาบหินก็สิบห้าบาท เดลี่ด่างก็สิบห้าบาทนะครับ นี่ครับฝั่งนี้จะสิบห้าบาทนะครับ ให้ดู ที่นี้ก็จะมีราคาสิบบาทกับสิบห้าบาทหกสิบบาทนะครับ โซนนี้นะครับ อืม ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อนิดนึงนะครับ ผ่านมาตรงบอนสีอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน บอนสีต้นนี้สวยจัง นะครับใบใหญ่ด้วยนะครับ ก็จะมีดอกไม้สีแดงๆนะครับ แล้วก็ Forget Me Not สวยๆนะครับ ตรงนี้ นี่ครับให้ดู Forget Me Not นะครับ สวยๆ ครับ Forget Me Not ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงร้านอื่นกันต่อดีกว่าครับ อันนี้นะครับจะเป็นแก้วลิ้น แก้วลินลี่นะครับต้นละแปดสิบบาทนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับแล้วก็ตรงด้านในก็จะมีในส่วนของ ดอกกุหลาบนะครับแล้วก็ต้นมีต้นโกศลสวยๆเลยนะครับ ต้นโกศลก็ถ้าต้นใหญ่ๆต้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ นี่แล้วก็จะมีพวกโป๊ยเซียนแล้วก็ชวนชมนะครับ ชวนชมก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับ อ๋อเดี๋ยวพอ นี่ครับเดี๋ยว ก็จะมีไซใบสักด้วยนะครับ ไปครับ ครับร้านนี้ก็จะมีดอกไม้อย่างนี้ครับ แถวยาวไปเลยนะครับยาวไปถึงด้านหลังโน้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับห้อยแขวนไว้ครับ ยังสวยเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Forget Me Not นะครับ Forget Me Not สวยๆนะครับ แล้วด้านในก็เห็นมีต้นโกสนด้วยนะครับแล้วก็มีโรสแมรี่ นะครับแล้วก็มีสนฉัตรด้วยตอนนี้ ตอนนี้ ต้นโกสนสวยๆนะครับเนี่ยครับ สวยจังนี่ครับ สวยมากเลยต้นโกสน เดี๋ยวให้ดูครับโอ้โหมันมีต้นใหญ่ตรงด้านในอ่ะ เข้มๆนะครับ แล้วก็จะมีสนฉัตรนะครับ สนฉัตรก็สวยนะ นี่ครับเขาปลูกไว้ได้อย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็จะมี เด แล้วก็จะมีอะไรนะ เฟิร์นอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ <coughs> ร้านนี้ก็จะมีต้นสนเหมือนกันนะครับมี ฤาษีผสมห้าสิบบาทนะครับ นี่ต้นโกสนสวยๆเลยนะครับ อันนี้สวยมากเลย โอ้ดูดิ อันนี้สวยมากว้าว ตัวนี้ดงโกสนแบบสวยมากเลยครับ อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ก็สวยนะครับ
จะมีชื่ออยู่ข้างกระถาง
โอ้โห ให้ดูนะครับ อันนี้บางกอกเนรมิตนะครับ ตรงนี้บางกอกเนรมิตสวยๆโอ้ย อันนี้อะไร ช้างเผือกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าช้างเผือก โอ้ยสวยจัง ครับ
เอาไปอย่างละต้น
ครับร้านนี้ก็มีนะครับ Forget Me Not แล้วก็ มีต้นอันนี้ครับต้นหลิวนะครับก็ต้นละยี่สิบบาทนะครับ นี่ต้นละยี่สิบบาทนะครับโป๊ยเซียนก็จะมี อ่า ถ้าราคาปลีกก็ต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับ ถ้าส่งสิบต้นขึ้นไปหกสิบบาทนะครับโป๊ยเซียน นี่ มันก็จะมี ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อืม Forget Me Not แล้วก็อันนี้อะไรนะ อะไรหัวใจเศรษฐีหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ จำชื่อไม่ได้ นะครับ ครับร้านนี้นะครับต้นโกสนนะครับต้น อ่ารับต้นละแปดสิบบาทนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็จะอยู่ ด้านบนนะครับนี่ครับ ดอกไม้สวยๆแล้วต้นโกสนสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ด้านบนก็จะเป็นดอกไม้อย่างเงี้ยครับ สวยนะ ครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ครับผม นี่ครับอ๋อโซนนี้ก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ ต้นสนขายเยอะอยู่นะครับ แล้วก็จะมีคุณนายตื่นสายนะครับด้านล่างนะครับ ดอกสีม่วงนี่ก็สวยนะ นี่ ดอกสีม่วงสวยนะครับ อ่านะครับมีเฟิร์นพลาสติกอันนี้เฟิร์นพลาสติก ให้ดูตรงนี้นะครับ อืมอันนี้ต้นเฟิร์นพลาสติกนะครับ แล้วก็ฟ้าทองก็มีนะครับด้านในนะครับ ก็จะมีต้นโกศลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ดอกสีเขียวนะครับตรงด้านบน นะครับ ครับเดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้นะครับก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับสวยๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอ๋อดอกสีม่วงเมื่อกี้นะครับ คือ อ่าดอกเบลนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี Forget Me Not นะครับ สวยๆนะครับเป็นพุ่มตั้งยาวขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านในนี้ก็จะเป็นต้นไทรใบสักนะครับนี่ครับ ไทรใบสักแล้วก็จะมีต้นตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้นี่นี่เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อันนี้สวยมากเลยนะครับต้นอะไรนะ เหมือนจะเป็นต้นออมเงินด้วยครับ หรือว่าบอนกระดาษด่าง อันนี้ด่างสวยเชียว ใบนี้ด่างสวยนะครับ ต้นใหญ่มากมีมอนสเตอร่านะครับ มอนสเตอร่าไม่ด่างก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ อืมอืม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูตรงอันนี้ครับอันนี้ก็สวยเนาะ นี่ครับ สวยจัง นี่นะครับตรงต้นนี้นะครับโซซานาดูนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็จะมีกวักดำด้วยนะครับ กวักดำต้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับเนี่ยครับก็จะมีพวก กำไลทองทรัพย์มงคลเพชรน้ำหนึ่งนะครับ อัญมณีสองสีพลอยชมพูลักกี้นะครับ เศรษฐีใหม่นะครับกุมารดำก็มี นี่ นี่ครับ ไป เดี๋ยวเราพาไปชมร้านอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ลองโฉบมาดูร้านนี้นิดนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีไทรใบสักยางอินเดียนะครับ มีเฟิร์นนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ สาลิกา ลิ้นทอง อ๋อ อันนี้สาลิกาลิ้นทองนะครับ แล้วก็จะมีเฟิร์นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมี สับปะรดสีนะครับ นี่ครับ อืม ก็จะมีวาสนาเก้าชั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูวาสนาเก้าชั้น นี่ สวยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้นะครับ นิชาแคคตัสนะครับ ก็จะมีในส่วนของแคคตัสสวยๆเลยวันนี้นะครับ เอ่อ อันนี้นะครับ กระถางละ หกร้อยห้าสิบบาท กระถางใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ นี่ <coughs> เดี๋ยวเราพา เดี๋ยวเราพาไปชมดูด้านในนะครับ อืม ด้านในนะครับ เดี๋ยวขอมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ โอ้ย อันนี้สามร้อยบาทนะครับ อืม สามร้อยบาทสวยๆเลย โซนนี้สามร้อยบาทดังนั้นนะครับ อืม นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ จัดไว้อย่างสวยเลยนะครับ อันนี้ก็สวยนะ เพราะมีดอก ดอกสี นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ดอกก็สวยเนาะ อืม ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ นะครับ อันนี้ก็ นู่นก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรง ด้านหน้ากันนิดนึงนะครับ นะ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ถางละสามร้อยบาทนะครับ โอ้ย อันนี้สวยจัง เอออันนี้ดอกมีดอกอย่างสวยเลย อืม อันนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็สามร้อยนะอันนี้ก็สามร้อยนะครับ สามร้อยนะครับ อืม อันนี้สวย อันนี้จัดได้สวยมากเลยครับ โอ้โห สวยดี นะครับ นี่ เดี๋ยวขอพามาดูตรงนี้นิดนึง อ่า อันนี้เนี่ย อันนี้ อันนี้สวย สี่ร้อยบาท อันนี้ก็สวยเนี่ย อือหือ งวดนี้มีต้นไม้สวยๆเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ โซนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ดอกแบบว่า ยังสวยอะ่ะ ดอกยังสวยเลย อืม โอเคเดี๋ยวไปดูตรงด้านหน้าต่ออีกนิดนึงนะครับมาดูตรงโซนนี้นะครับอันนี้นะครับต้นนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้อันนี้ยังสวยเลยเนี่ยโอ้โห ดาบไว้อย่างสวยเลยนะครับตรงนี้อันนี้ก็สามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับ มา ครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงโซนนี้ครับนี่ อันนี้โซนนี้นะครับ อันนี้โซนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับทั้งแถวเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆดีกว่าครับมาครับ มานักน้ำอับบิซาเฮานี่นะ เดี๋ยวเช็ดนะ มานักนี่นะ นักนี่นะโอ้ มาหาบิซาเฮานี่นะ เฮลซีนะเอล มาคานีนะทางมานะบางงอทอดนี่นะ อ่าบางมาเห็น มานี่หมดนะบางเงินมานี่นะมาหันอาบางเงินก็คือแม่ มาหามือแม่สงฟื้นเนี่ยอะไรนะ อืม อาบางเงินมานี่แบบมาทางกันปะ มาหันอาบางเงินดักงานนะดอกกันมาขึ้น เดี๋ยวเสียวเสียว เดี๋ยวเสียเดี๋ยวนะ มาหันอาบางงอ อ๋อ มานี่นะ ไอ้โอ้นดเนี่ยปะหา อ๋อคือมามาหันอาแบบเงินดังอา มาเนื้อมามาเห็นอามาแล้วก็คือมา มารู้เนี่ย เดี๋ยวสวยเนาะ มาเห็น นี่ มาเห็นรถรู้เนี่ยมาหันเงินแบบเบียร์แล้วสักน้ำ มานี่มามาทักมานี่มาเราสักน้ำไอ้ เออลงไปหาให้เลยนะ มาหาเอลกันหรอกหาแนวอ๋อนักแก ในปัญญาหมดนอกครับ อืม มากัน เดี๋ยวเสียงงัดนะงัดนี่นะมาหาเดี๋ยว อ๋อนี่นะ นี่ มาเดี๋ยว อ่าแบบงอ มาใครนานี้มาเอางอสาวนะนี่ อ๋อมาใครนี่งดมานี่ครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงบรรยากาศร้านพี่เขานะครับ ว้าว เน้นกระถางสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นทราย โรยหน้ากระถางแล้วทำให้ต้นไม้อะครับ มันเด่นขึ้นมาเลยนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างตรงนี้นะครับ นี่โอ้อันนี้สวยมากนะ นะครับ สวยนะ อืมอันนี้ก็ให้ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะกระถางละสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับแต่ว่าต้องคือสามต้นนะครับ สามต้นราคาเดี๋ยวนะครับ ลูกกระถาง อืม อ๋อนี่นะครับ อันนี้สามกระถางสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับ สามต้นก็คือสองร้อยบาทนะครับโซนนี้ อืม นี่ครับ สวยๆเลย อันนี้ก็สวยนะ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปชมร้านอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ไปครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงบรรยากาศร้านพี่เขานะครับ ว้าว เน้นกระถางสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นทราย โรยหน้ากระถางแล้วทำให้ต้นไม้อะครับ มันเด่นขึ้นมาเลยนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างตรงนี้นะครับ นี่โอ้อันนี้สวยมากนะ นะครับ สวยนะ อืมอันนี้ก็ให้ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะกระถางละสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับแต่ว่าต้องคือสามต้นนะครับ สามต้นราคาเดี๋ยวนะครับ ลูกกระถาง อืม อ๋อนี่นะครับ อันนี้สามกระถางสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับ สามต้นก็คือสองร้อยบาทนะครับโซนนี้ อืม นี่ครับ สวยๆเลย อันนี้ก็สวยนะ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปชมร้านอื่นกันต่อดีกว่านะครับ ไปครับผม นี่ครับร้านนิชาแคคตัสนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตกแต่งหน้าร้านสวยนะครับ ด้านในก็สวยนะครับ ครับ มาครับ เดี๋ยวเราพามาชม ไม้ล้อมนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นไม้ล้อมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ อ่า นี่ครับ สวยนะ อ่า ครับผม อืม นี่ครับ โซนนี้จะเป็นโซนไม้ล้อมที่อยู่ด้านในนะครับ เอ่อ เห็นว่า เอ้ย ตั้งสวยจัง เดี๋ยวลองเข้ามาดูนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็สวยนะ เนี่ยอันนี้ อ๋อ ไอเราคิดว่าเป็นสีแดง อ่ะ ไปครับ นี่นะครับ โซนไม้ล้อมนะครับ นะ นี่ครับผม ให้ดูนะครับ ครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้โอ้โห ต้นมะกอกต้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ โอ้ อย่างสวยเลยครับ โดนแดดมานี่สวยมากนะครับ ก็จะออกเป็นสีมิ้นมิ้นไหม ใช่ไหม นะครับ อืม ครับ เดี๋ยวให้ดูโซนตรงนี้ อันนี้ก็ต้นมะกอกเหมือนกันนะครับ โห ต้น ต้นใหญ่มากนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โห ยังสวยนะครับ อืม นะครับ นี่ อันนี้ก็สวยนะ นะครับ โอ้ย อันนั้นสวยจัง นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ริมคลองนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ โอ้ อันนี้สีต้นไม้สวยมากเลยนะครับ อันนี้นะครับด้านหน้านะครับที่เราเห็นนะครับ ว้าว อย่างสวยเลย สวยมากครับ จัดไว้อย่างสวยเลย โอ้โห สุดยอด สวยมากนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ต้นใหญ่ๆนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้นะครับ ตรง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นอะไรนะ เบาบับนะครับ นี่ครับ สวยมาก อ้วนนะครับ แต่ว่าตรงข้างล่างโคนอ่ะจะเล็กนะครับ แต่ไปอ้วนตรงกลางนะครับ โอเคนะครับ ครับ นี่ครับ ตรงนี้ นี่ต้นนี้สวยเหมือนกัน โอ้โห ต้นใหญ่นะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมตรงด้านในสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ ในส่วนของไม้ล้อมนะครับ อันนี้ต้นสนต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับผม นี่ยังสวยนะครับ ต้นสนแบบสวยมาก น่าจะเอาไปไปทำต้นคริสต์มาสอันนี้ต้นต้นนี้ต้นแรกต้นต้นนี้สวยมากเลยนะครับ ด้านในก็สวยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ ไม้ล้อมต้นใหญ่ๆ นี่ครับ สวยอยู่นะครับ ว่าไปครับ เดี๋ยวเราพาไปชมนะครับ นี่ อันนี้ทำไมต้นสีแดงอ่ะ ครับผม นู่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงด้านหน้านะครับ ด้านหน้า โอ้โห สองฝั่ง ซ้ายขวานะครับ ต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ อืม ว้าว นะครับ สวยมาก โอเคครับผม
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากช่อง Mee pha teaw ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม